ทุกเช้าในช่วงนี้ หนูได้ยินเสียงเคาะไม้ เสียงค้อนดังจากอีกฝั่งของรั้วบ้าน หมู่บ้านกำลังสร้างบ้านหลังใหม่ติดกับบ้านหนูพอดี ตอนแรกหนูก็ไม่ได้สนใจอะไรนักเท่าไหร่ จนวันหนึ่งตอนออกไปข้างนอก ก็เจอกับหนุ่มคนงานก่อสร้างคนหนึ่ง เขาดูต่างจากคนอื่นนิดหน่อย สวัสดีครับหนู อยู่บ้านหลังนี้เหรอ เขาทักด้วยน้ำเสียงใจดี หนูพยักหน้าเล็กน้อย ค่ะ ลุงมาทำงานตรงนี้เหรอคะ ใช่ ลุงชื่อมนัส เป็นหัวหน้าช่าง ดูงานตรงนี้หลายเดือนเลย ลุงมนัสผิวเข้มจากแดด ตาคมแต่แววตานุ่ม อายุน่าจะประมาณ สี่ถึงห้าสิบ ปี แต่ดูแข็งแรงและมีรอยยิ้มที่ทำให้รู้สึกได้ใจแปลกๆ หลังจากวันนั้นหนูก็เห็นเขาทำงานทุกวัน บางวันเขาก็จะพยายาม พูดคุยกับหนู ต่างๆนานา คำพูดเรียบง่ายของเขา แต่ฟังแล้วดูอบอุ่น จนหัวใจหนูสั่นแทบทุกครั้ง เย็นวันหนึ่งฝนตกแรงกระทันหัน หนูรีบออกมาดูผ้าที่ตากไว้ ลุงมนัสที่กำลังเก็บเครื่องมือ ก็เข้ารีบช่วยมาเก็บผ้า เดี๋ยวลุงช่วย เดี๋ยวมันจะเปียก ฝนสาดแรงจนเข้าหลบอยู่ใต้ชายคาเดียวกัน เสียงฝนกระทบกับเสียงหลังคา กับลมหายใจที่ได้ยินใกล้ๆ ทำให้หัวใจหนูเต้นแปลกๆ ขอบคุณค่ะลุง เขายิ้ม ไม่เป็นไรหรอก ลุงอยู่ใกล้ๆหนูเอง คำพูด วันนั้น ทำให้หนูแปลกใจกับตัวเอง ที่พอไม่ได้ยินเสียงค้อนหรือเสียงเรียกจากเขา ในอีกฝั่ง หัวใจหนูกลับรู้สึกว่างเปล่ายังบอกไม่ถูก หลังจากนั้นเย็นวันศุกร์หนูกลับจากโรงเรียน อากาศเริ่มมืดเร็วกว่าปกติ เสียงลุงมนัสยังเก็บของเครื่องมืออยู่ที่ไซต์งานข้างบ้าน ส่วนตัวหนูก็ออกมานั่งรับลมตรงระเบียง ไม่นานนักเสียงฟ้าร้องก็ดังขึ้น พร้อมกับสายฝนที่เทลงมาอย่างไม่ทันตั้งตัว หนูตะโกนข้ามรั้วไป ลุงคะ ฝนมาแล้ว เก็บของหรือยัง เขาหัวเราะนิดหน่อย พร้อมกับตอบกลับ เก็บไม่ทันแล้วหนู ลุงขอหลบอยู่ตรงนี้หน่อยนะ ไม่กี่นาทีต่อมา ลุงเขาก็เดินฝ่าฝนมาใต้ชายคาหน้าบ้านของหนู เสื้อเปียกไปครึ่งตัว มีหยดน้ำเกาะตามผม แต่รอยยิ้มของเขายังเหมือนเดิม อบอุ่นและใจดี ฝนตกแบบนี้ กลับไม่ได้แน่เลยค่ะ หนูพูดพลางยื่นผ้าขนหนูให้ ขอบใจนะหนู ลุงคงต้องรอให้ฝนซาก่อน เดี๋ยวค่อยจะกลับไปแล้วกันนะ ขออยู่ด้วยกันก่อน เสียงฝนดังกลบทุกอย่างรอบตัว เหมือนโลกเหลือแค่เสียงของคนใต้ชายคาเดียวกัน กลิ่นดินเปียกและกลิ่นไออุ่นจากถ้วยโกโก้ร้อนที่หนูยื่นให้ ทำบรรยากาศอบอุ่นอย่างน่าประหลาดใจ แล้ววันนี้หนูอยู่คนเดียวเหรอ ลุงเขาถามพร้อมกับมองไปมา ใช่ค่ะ แม่หนูไปทำงานต่างจังหวัดสองวันแล้ว งั้นลุงขออยู่เป็นเพื่อนก่อนได้ไหม จากตอนนี้ เดี๋ยวมันจะเปียกฝนเอา หนูพยักหน้าพร้อมกับยิ้มนิดหน่อย เรานั่งคุยเรื่องต่างๆนานา เรื่องบ้าน เรื่องชีวิตของเขาที่เคยทำงาน เขาเล่าว่าเขาเคยอยู่กรุงเทพ แต่เบื่อความวุ่นวาย เลยกลับมาทำงานใกล้บ้านมากขึ้น บางทีนะหนู ความสุขไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีอะไรเยอะเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่ามีคนให้เราพูดคุยด้วยแบบนี้แหละ หนูยิ้มไม่รู้ทำไม คำพูดนั้นถึงทำให้หัวใจหนูอบอุ่นขึ้นมาอย่างแปลกๆ เสียงฝนยังไม่หยุด แต่กลับรู้สึกว่าเวลาไหลลงช้า จนอยากหยุดไว้แค่ตรงนั้น ลุงมนัสหันมามองพร้อมกับยิ้มบางๆ ขณะนั้นเสียงฟ้าผ่าร้องดัง หนูขยับเข้าไปโอบกอดเขาอย่างเล็กน้อย เขาดูตกใจ แต่กลับควบคุมสถานการณ์ได้ดี มือของเขาโอบกอดหนูเต็มที่พร้อมกับปลอบโยน ในขณะนั้นเราสบตากันเพียงเสี้ยววิ ริมฝีปากประกบกันอย่างแน่นลึก พร้อมกับมีเสียงฝน และเสียงลมคอยบรรเลงให้กับความรักของเราในครั้งนี้ ใต้ชายคาบ้านหลังเล็กๆ แม้หัวใจสองดวงที่พยายามสื่อสารกันและเข้ากันอย่างลงตัวในวินาทีนั้น เป็นความรักและความอบอุ่นที่หนูไม่เคยคิดว่าจะได้รับมัน หลังจากนั้นถ้าออกหนูหัวเราะเบาๆ ถ้าฝนตกอีก หนูคงไม่บ่นเลยค่ะ ลุงหัวเราะตอบ เสียงนั้นกลืนไปกับฝนในคืนที่เย็นเตียบและอบอุ่นที่สุดในรอบหลายวัน แสงฝนยังคงบรรเลงต่อเนื่องและเสียงหัวใจของเราทั้งสองที่ได้รวบรวมเป็นหนึ่งเดียวก็ยังไม่หยุด เป็นค่ำคืนที่หนูไม่อยากให้เวลาตรงนี้จบไป ถ้าเป็นไปได้หนูอยากให้ฝนตกทุกคืนพร้อมกับมองเขาอย่างเล็กน้อย เขาเขี่ยเส้นผมพร้อมกับพูดเบาๆ นั้นหัวใจดวงนี้ลุงขอดูแลมันไปตลอดเลยนะ แนงหัวเราะเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้ม งั้นหนูก็ขอดูหัวใจของลุงเหมือนกันค่ะ เขายิ้มกว้างขึ้น ดวงตาอบอุ่นกว่าเดิมเล็กน้อย งั้นตอนนี้เราเรียกว่า เราเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วใช่ไหม หนูพยักหน้าไม่พูดอะไร แค่ยิ้ม เสียงหัวเราะของเราทั้งคู่ดังท่างอากาศ ขณะฝนตก ความอบอุ่นและความสบายเหมือนหัวใจที่ได้เจอกันอีกสักที และในค่ำคืนนั้น หนูก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนทั้งสอง